เล่าความน่าเอ็นดูศิษย์วัด บอย ปกรณ์เล่าเรื่องพีคสมัยบวชกับศิษย์วัดคนหนึ่ง ถามเคยเล่นละครเรื่องอะไรบ้างคนหนึ่งให้ลองไปค้นในเน็ตว่าบอยกรรมกรทำเอาลั่นไปตามๆกัน สึกจากการอุปสมบทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มบอย ปกรณ์ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมกลับมาเสิร์ฟความเฮฮาให้แฟนๆได้ครึกครื้นกันแล้วประเดิมด้วยการเล่าเรื่องขำๆปนน่าเอ็นดูของศิษย์วัดกับหลวงพี่ในช่วงที่หนุ่มบอยกำลังบวชและอาสาจะเลี้ยงข้าวโดยให้น้องๆเลือกว่าจะกินอะไร โดยหนุ่มบอย ปกรณ์มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่านี่ไม่ใช่รูปที่มีเรื่องเล่า แต่นี่คือเรื่องเล่าที่จำเป็นต้องมีรูปเชิญพลิกดูรูปเด็กชายทั้งสองเพื่อเพิ่มอรรถรสเรื่องเล่าทิศ โดยน้องพอตเตอร์บอกว่าจะกินหมูกระทะส่วนน้องเฟนเดอร์บอกว่าอยากกินไก่ ทอดยี่ห้อดังเจ้าหนึ่ง พร้อมให้เหตุผลว่ากินหมูกระทะมันยากกินไก่ทอดง่ายกว่าก่อน จะให้เด็กๆทั้งสองคุยกันเองว่าจะกินอะไร เมื่อบอยเดินหลังกลับน้องพอตเตอร์ก็ถามว่าหลวงพี่เคยเล่นละครเรื่องอะไรมาบ้างซึ่งน้องเฟนเดอร์ก็บอกให้ไป search ข้อมูลเลยง่ายๆพิมพ์ไปว่าบอยกรรมกร ทำเอาหนุ่มบอยถึงกับคิดในใจว่าถ้าไม่ได้เป็นพระเจอกันแน่เด็กชายเฟนเดอร์ไม่ต้องกิน งานนี้ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าเป็นหมดยกเว้นปกรณ์ส่วนสาวก้อยรัชวินถามด้วยความเอ็นดูว่าโอยยแล้วหลวงพี่หลุดขำไหมคะตอนนั้น